ลัคนาราศีสิงห์ในเดือนเมษายนนี้ครับมีดาวที่ส่งผลโดยตรงกับคุณสามเรื่องด้วยกันนะครับก็คือเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตคุณครับเรื่องของโรคภัยนะครับแล้วก็เรื่องของความเสียหายครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงดาวย้ายที่ส่งผลกระทบกับชาวลัคนาราศีสิงห์โดยตรงครับโดยดาวดวงแรกนะครับได้แก่ดาวอังคารหมายเลขสามครับดาวอังคารเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของความเสียหายในชีวิตคุณครับและส่งผลตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนไปจนถึงวันที่หกมิถุนายนครับเลขสามเนี่ยคือความขยันความกล้าหาญนะครับแล้วก็ความบ้าบิ่นนั่นเองนะครับเป็นดาวนักรบครับอย่างนี้มาเข้าในตำแหน่งความเสียหายเนี่ยคุณก็คงเดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าการรบครั้งนี้เนี่ยคุณจะชนะหรือจะแพ้ครับแน่นอนครับก็มีโอกาสแพ้มากกว่าสูงมากเลยทีเดียวนะครับสามเข้าความเสียหายเนี่ยแปลว่าคุณกำลังเบื่อกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ครับคุณอาจจะรู้สึกว่าฝืนใจต้องทำนะครับหรืออาจจะรู้สึกว่าโอ้มันไม่ไหวแล้วนะครับคนทำมาจนถึงจุดที่ฟางเส้นสุดท้ายกำลังจะขาดแล้วนะครับก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนวู่วามมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใจร้อนตอนนี้เนี่ยมีแต่จะทำให้พังมากกว่าเดิมนะครับหรือว่าเกิดความเสียหายมากกว่าเดิมเพราะอะไรครับเพราะว่าดาวมันเข้าตำแหน่งนี้ครับมันก็จะยั่วยุนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะว่าเลขสามเนี่ยเป็นดาวที่หงุดหงิดง่ายอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมต้องทนน่ะทนทำไมทนมาขนาดนี้แล้วมันต้องหมดเวลาอะไรการทนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทุกอย่างเนี่ยประดังประเดเข้ามานะครับความคิดในหัวเนี่ยมันก็จะรู้สึกแต่ว่าอยากจะหยุดอยากจะเลิกอยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอบคอบนะครับเตือนสติตัวเองเอาไว้นะครับท่องพุทโธไว้นะครับนะใครปฏิบัติธรรมก็นั่งสมาธิซะหน่อยนะครับและระวังนะครับคนที่จะมายั่วยุคุณส่วนใหญ่นะครับความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยเกิดมาจากเพศชายนะครับนะฮะเกิดมาจากผู้ชายเป็นหลักนะครับอาจทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความเสียหายจะรุนแรงหรือไม่นะครับก็แต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกนะครับลัคนาราศีเดียวกันนะครับก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเหมือนกันทุกคนจริงไหมครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราเนี่ยมีความเสียหายรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ง่ายๆครับสามารถที่จะเช็คตรวจสอบได้นะครับด้วยตัวคุณเองเลยนะที่ ไลน์ แอทซินแสนะครับ Z I N Z A E นะครับเราก็จะใส่วันเดือนปีเวลาเกิดของเรานะครับไม่ต้องใส่ชื่อนะครับสบายใจได้เลยไม่มีการใส่ข้อมูลส่วนตัวชื่อเบอร์โทรอีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนไม่มีการใส่นะครับใส่เพียงเท่านี้นะครับแค่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปอ่านครับไปกดอ่านดาวสามเนี่ยในวันที่หนึ่งเมษายนกดอ่านก่อนมันจะไม่ใช่ตำแหน่งนี้นะครับก็ไปกดอ่านแต่คุณสังเกตง่ายๆคุณจะเห็นว่าเลขสามเนี่ยมันอยู่ช่องอะไรช่องมันจะมีชื่อบอกอยู่ว่าช่องนี้เป็นช่องอะไรนะครับคุณก็ไปดูนะครับตอนที่หนึ่งเมษายนนะครับดาวสามมันย้ายแล้วมันจะมาอยู่ช่องนี้เนี่ยคุณไปกดอ่านคุณจะเห็นคำแปลของคุณเองเลยของคุณเองคนเดียวไม่ต้องไปยุ่งกับใครไม่มีการอ่านดวงคนอื่นอ่านดวงตัวเองเท่านั้นนะครับนะก็อ่านในไลน์ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนี่แหละนะครับจะเหมือนมีซินแสประจำตัวเลย อ่ะพูดให้ดูเป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะว่าเลขสามเนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันไม่ชอบอะไรมันจะเสียหายหนักมากกว่าเดิมอีกถ้าในพื้นดวงคุณนะตำแหน่งเนี้ยมีเลขหนึ่งเพราะสามหนึ่งมันเป็นศัตรูกันนะครับเหมือนคุณไปงานเลี้ยงแล้วไปเจอเพื่อนที่คุณเกลียดมันมาก่อนทะเลาะกันศัตรูอ่ะเออไม่เรียกว่าเพื่อนแล้วกันนะครับบางคนอาจจะบอกว่าก็เป็นศัตรูจะเรียกเพื่อนได้ไงอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ไงอ่ะใช่แต่ว่าเจอศัตรูงานเลี้ยงนั้นไม่สนุกละใช่ไหมไม่สนุกละอาหารอร่อยยังไงก็คุณก็ไม่หนุกละเพราะว่าคุณเห็นหน้ามันหรือมันเห็นหน้าคุณนะครับก็คอมเมนต์กันตลอดเวลานะครับเผลอๆเนี่ยถ้านั่งโต๊ะเดียวกันนะอาจจะมีวางมวยกันด้วยนะครับแบบนั้นนะเนี่ยอาจเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ให้เห็นภาพนะครับว่าดาวก็ส่งผลกับเรา ครับอีกด้านหนึ่งนะครับแน่นอนครับมีข้อเสียต้องมีข้อดีเสมอนะครับนะโลกของเรามีกลางวันมีกลางคืนนะครับมีความสมดุลมีหญิงมีชายใช่ไหมครับนะทุกอย่างมีเป็นคู่เลขสามเนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับหมายเลขหกดาวศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในพื้นดวงคุณมีดาวศุกร์อยู่อันเนี้ยความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ลดลงกึ่งหนึ่งนะลดลงกึ่งหนึ่งนะครับก็จะเกิดข้อดีมาหักล้างทดแทนนะครับแต่ไม่ได้หักล้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่มันก็ดีขึ้นนะก็ว่าดีขึ้นนะกันนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ไปดูในรายละเอียดในซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับดาวดวงต่อไปนะครับที่ส่งผลกับคุณนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพุธหรือหมายเลขสี่จะย้ายเข้าไปในตำแหน่งโรคภัยนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายนไปจนถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเรื่องของการสื่อสารเป็นดาวเรื่องของความเฉลียวฉลาดเป็นดาวเรื่องของการพบปะผู้คนตำแหน่งโรคภัยนี้นะครับก็แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยในอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทั้งหมดนะครับอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารของเราคืออะไรครับก็คือปากนั่นเองนะครับฟันนะครับลิ้นนะครับหลอดลมนะครับลำคอหลอดเสียงนะครับอ่าก็ดูแลสุขภาพด้านนี้ให้ดีเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับอาจจะมีงานที่ต้องใช้เสียงเยอะนะก็ลดลงนิดหนึ่งระวังเรื่องความอักเสบหลอดลมหลอดเสียงนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของความจำนะบางทีช่วงเวลาที่ดาวย้ายมาตำแหน่งแบบนี้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไรนะความจำเสื่อมชั่วคราวนะหลงลืมง่ายนะครับนะอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับการพูดหรือการเขียนคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารช่วงนี้จะมีปัญหามีปัญหาอาจจะมีคนเข้าใจผิดได้นะอาจจะมีรถทัวร์มาจอดหน้าบ้านได้นะครับต้องระวังสักนิดหนึ่งนะหรือป้องกันได้ครับก็รอบคอบกับสิ่งที่จะเผยแพร่ออกไปนะก่อนเผยแพร่รอบคอบสักนิดหนึ่งก่อนนะครับดูเช็คความเหมาะสมในเรื่องของภาษาคำพูดนะครับกาลเทศะนะครับไม่ไปเรียกแขกอันเนี้ยก็จะดีเลยก็จะป้องกันได้นะครับจะป้องกันได้อ่ะแต่อย่างที่บอกไปนะครับรายละเอียดแบบเจาะจงของแต่ละคนเนี่ยก็จะแตกต่างกันเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงของเราเนี่ยช่องนี้เนี่ยเรามีดาวอะไรรองรับนะครับถ้าเป็นดาวที่ส่งผลดีกับหมายเลขสี่นะเช่นเป็นดาวคู่มิตรกันดาวคู่มิตรของหมายเลขสี่ดาวพุธเนี่ยก็คือหมายเลขสองดาวจันทร์นะครับสี่ สองเขาเป็นคู่มิตรกันก็ถือว่าเรื่องร้ายๆที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็มีเรื่องดีมาชดเชยหรือมีทางออกที่ดีเขาเรียกอะไรเหมือนเราติดอยู่ในทางตันนะหรือว่าติดอยู่ในห้องที่มันปิดทึบนะแล้วอยู่ดีๆมันมีประตูเล็กๆนะครับอาจจะพอดีตัวบ้างไม่พอดีตัวบ้างแต่มันก็พอให้เราเนี่ยสามารถลอดพ้นหลุดออกไปได้นะอาจ อธิบายอย่างนี้น่าจะเข้าใจเนาะแต่มันก็สามารถเลวร้ายขึ้นได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับถ้าช่องนี้ของเราเนี่ยมีเลขแปดเออถ้าเกิดมีเลขแปดเนี่ยกลายเป็นสี่เจอแปดนะสี่เจอแปดเนี่ยมันเป็นคู่ศัตรูกันนะครับอันนี้ที่พูดไปเมื่อกี้นะครับเออก็ช่วยยกกำลังสองเข้าไปด้วยนะครับนะก็คือรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นถึงบอกไงครับว่าดาวเนี่ยมันมีทั้งหมดสิบดวงสิบดวงประกอบด้วยอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่เคยเรียนความรู้ทางด้านโหราศาสตร์หรือว่าอะไรมานะครับผมจะอธิบายแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆอย่างนี้ก็คือเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หรือพูดง่ายๆว่าสี่มันมีโอกาสเจออะไรได้บ้างก็มีโอกาสเจอศูนย์เจอหนึ่งเจอสองเจอสามเจอสี่เจอห้าเจอหกเจอเจ็ดเจอแปดเจอเก้าตรงนี้แหละที่คุณกับผมเนี่ยไม่เหมือนกันต่อให้ลัคนาราศีเดียวกันนะก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับนะไม่งั้นคนเราในโลกนี้จะมีแค่สิบสองแบบนะครับโอ้มันก็มันก็ง่ายไปป่ะนะมันก็ง่ายไปเนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับที่ทำไมถึงเน้นย้ำหรือว่าทำไมทางสถาบันของเราเองเนี่ยเราถึงทำเครื่องมือที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตออกมานะครับเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนมีสติครับเราอยากให้ทุกคนอ่านข้อมูลที่เป็นของตัวเองโดยตรงซึ่งปัจจุบันเนี่ยระบบซินแสเนี่ยเรามีผู้ใช้งานณวันนี้นะครับเกือบ หกแสน คนแล้วนะครับถ้าหลอกลวงคนเนี่ยผมว่าผมได้ไปนั่งโต๊ะกับพี่หนุ่มไปแล้วนะครับนะถ้าเกิดหลอกลวงใครนะครับเพราะว่าคนใช้เป็นแสนขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้ลองไปอ่านข้อมูลตัวเองฟังอันนี้แล้วนะกดติดตามมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันเห็นภาพรวมแล้วเจาะจงเนี่ยไปอ่านในระบบนะจะได้ความเจาะจงนะครับดาวดวงสุดท้ายนะครับที่มาปิดท้ายในเดือนเมษายนนี้นะครับส่งผลกับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คือหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์ครับหมายเลขหนึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยเข้ามาในตำแหน่งความเจริญครับ มีดาวมาเข้าตำแหน่งดีบ้างละนะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมครับดาวอาทิตย์เนี่ยหมายถึงความโดดเด่นหมายถึงการตัดสินใจหมายถึงความเป็นผู้นำนะครับสังเกตง่ายๆนะดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์เวลาขึ้นบนท้องฟ้าแล้วนะครับเราจะไม่เห็นแสงดาวดวงอื่นเลยเพราะแสงอาทิตย์นั้นสว่างกว่ากลบแสงดาวทุกดวงผู้นำมีคนเดียวครับถูกไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเข้าตำแหน่งความเจริญเนี่ยแปลว่าต้องโดดเด่นถึงจะเจริญต้องเฉิดฉายถึงจะเจริญใช่ไหมต้องมีความมั่นใจถึงจะเจริญต้องกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องอ่าต้องใส่วงเล็บด้วยในสิ่งที่ถูกต้องครับก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ถือว่าเป็นดาวที่ดีเข้ามาในตำแหน่งที่ดีนะครับทำให้มันเกิดประโยชน์นะครับของดีอะไรที่มีอยู่ในตัวงัดออกมาได้เวลาแล้วครับถ้าไม่โชว์ตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปโชว์ตอนไหนแล้วนะครับนะควรที่เอาออกมานั่นเองนะครับทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยเขาก็มีดาวคู่มิตรของเขาครับก็คือหมายเลขห้าดาวพฤหัสนะครับถ้าอาทิตย์เจอพฤหัสนะครับโอ้อันนี้ก็จะยิ่งดีมากๆเลยนะครับคือในพื้นดวงของคุณนะในช่องข้างในของคุณเนี่ยมีเลขห้าอยู่นะครับหนึ่งมาเจอห้าแบบนี้นะครับโอ้ที่ผมพูดไปเนี่ยก็ยกกำลังสองนะครับแต่ แต่ถ้าเกิดสมมุติในทางกลับกันแทนที่จะมีเลขห้าดันไปมีเลขสามอันเนี้ยที่ผมพูดไปนะครับก็หารสองเหมือนกันนะครับคืออาจจะลดลงกึ่งหนึ่งนะครับตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่คุณต้องไปดูครับผมไม่สามารถที่จะมาอธิบายหรือบอกทั้งสิบดาวได้นะครับมันจะยาวมากนะครับและผมเชื่อว่าคุณก็ไม่ฟังด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็อยากจะฟังแต่เรื่องของคุณเองแต่ที่ผมพูดอันเนี้ยเป็นของทุกคนนะมันเป็นภาพรวมก่อนแต่รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยคุณก็ไปอ่านผ่านเครื่องมือของผมที่ชื่อว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับเพราะว่าลงทะเบียนครั้งแรกเนี่ยก็ใช้งานได้ฟรีอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคือมันเป็นระบบที่ให้คุณเนี่ยทำความดีต่อแล้วคุณจะได้ใช้ฟรีต่อนะครับคุณสามารถที่จะแชร์ต่อให้เพื่อนให้คนในครอบครัวคนแรกที่คุณต้องแชร์นะคือคนที่ใกล้ชิดคุณที่สุดก่อนเพราะเขาก็ควรจะมีสติเช่นเดียวกับคุณเพราะอย่าลืมว่าคุณใกล้ชิดกับใครคุณมีสติแต่คนใกล้ชิดคุณขาดสติมันทำให้คุณเสียหายได้นะอ่าแต่ถ้าทั้งสองคนต่างมีสติทั้งคู่มันพากันชวนกันป้องกันระวังหลังให้กันนะเหมือนเราดูหนังแล้วเราหันหลังชนกันใช่ไหมแล้วก็ป้องกันกันนะมันเพราะเราไม่มีตาข้างหลังแต่ถ้าเราหันหลังชนกันเราจะเหมือนมีสี่ตานะมองหน้ามองหลังได้ใช่ไหมหรือบางคนมีเพื่อนนะยิ่งกว่านั้นอีกนะครับมีเพื่อนอีกสามคนนะครับหันหลังชนกันประกบกันเป็นสี่ทิศเลยโอ้โหนี่ป้องกันได้เป็นพระพรหมเลยนะครับแบบนั้นอ่ะนะครับผมอธิบายอย่างเงี้ยน่าจะเข้าใจนะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์โชคดีครับผม ทั้งหมดที่กล่าวมานะครับก็เป็นภาพรวมของดาวที่ย้ายแล้วส่งผลกับทุกๆคนนะครับไม่ว่าคุณจะเกิดลัคนาราศีไหนก็ตามนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมยังอยากจะย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยยังคงเป็นภาพรวมที่กว้างนะครับเป็นกรอบกว้างๆนะครับรายละเอียดจริงๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะลัคนาราศีเดียวกันเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าดวงคุณจะเหมือนกันนะครับสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้บาร์โค้ดชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งคุณสามารถที่จะดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองได้นะครับในระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตครับก็เพียงแค่เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ นะครับ แอท ซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับจากนั้นเนี่ยคุณก็กดปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็ใส่เพียงแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับแล้วก็ใส่โค้ด สี่ห้าหก ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับสบายใจได้นะครับระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตของผมเนี่ยไม่มีการขอข้อมูลส่วนตัวนะครับคุณไม่ต้องใส่ชื่อไม่ต้องใส่เบอร์โทรไม่ต้องใส่อีเมลไม่ต้องใส่บัตรเครดิตไม่ต้องใส่บัตรประชาชนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีข้อมูลอะไรที่จะไปตัดเงินคุณได้เลยนะครับเวลาคุณใช้ครบแล้วนะครับคุณก็มีทางเลือกสองทางครับทางเลือกแรกเลยก็คือเติมวันใช้ต่อครับก็จะมีแพ็กเกจให้คุณเลือกนะครับรายสัปดาห์รายเดือนรายครึ่งปีรายปีครับหรืออีกทางหนึ่งนะครับก็คือแชร์ต่อใช้ฟรีครับคุณก็แชร์ให้คนในบ้านของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะใช้ฟรีเหมือนกันนะครับไม่มีการเสียเครดิตแน่นอนครับเพราะว่าไม่ขอข้อมูลส่วนตัวอย่างที่บอกไปนะครับที่สำคัญนะครับถ้าคุณแชร์แล้วนะครับเพื่อนคุณได้ใช้ฟรีใช่ไหมครับคุณได้คะแนนสติครับคุณแชร์ไปครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะครับคุณสามารถนำคะแนนสตินั้นเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดคืนกับผมได้เลยนะครับติดต่อที่ปุ่มติดต่อแอดมินนะครับแล้วก็ขอแลกเงินได้เลยครับในคอนเซปต์ของซินแสเรานะครับใช้ได้สติแชร์ได้สตังค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา